รีวิวอาการเด็กหายป่วยกัน ดู ตอนแรกผอมไปมากเลยตอนเป็นไข้หนักอะ ดูอาการ ดูอาการ ดู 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 แม่ร้องเพลงให้ฟังก็ว่ามันหายไปไหน กระบะทรายบ้านนี้มีไว้นอน ชอบนอนกันมาก ใส่ทรายปิดฝาก็เข้ามานอน จะซื้อของใช้แมวต้องถามแมวด้วยนะว่าแมวเอามาใช้อะไรนะคะ เดี๋ยวรีวิวหน่อย รีวิวเด็กหายป่วย เล่นเก่งกินเก่งมาก อ้วนมาก อารมณ์ดีมาก เป็นเด็กกว่าเดิมอีกครับ เฮียเหลือเฟือเองครับผม ลูกบ้านไหนเป็นอย่างนี้บ้างครับ หายป่วยและเล่นเก่งมาก ซนขึ้นกว่าเดิม เป็นเด็กกว่าเดิม กินเก่ง ขี้เก่ง อารมณ์ดี มีความสุข ฟินเหลือเกิน ไม่ห้ามออกไปเที่ยวนอกบ้าน เพราะมีโรคระบาดของคนและของแมว เฮียกลัวตาย เฮียก็ได้นอนอยู่บ้านครับ ได้ยินแม่คุยแล้วเนี่ย แอคชั่นเฉยๆ